สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าผักกาดหอม คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับเป็นฉบับวันพุธที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้ให้ชื่อว่าเศรษฐาซึ่งก็หมายถึงเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เศรษฐาขว้างงูไม่พ้นคอ อืมความหมายว่ายังไง ผักกาดหอมเนี่ยเริ่มต้นด้วยการใช้การตั้งคำถามนะครับว่า จะรอดหรือว่าจะร่วงครับ นี่เป็นคำถาม เป็นคำถามเริ่มต้นวันนี้ จะรอดหรือจะร่วง คือผมได้อ่านหนังสือชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาจำนวนทั้งหมดสามสิบสองหน้า เป็นหนังสือที่เศรษฐาทวีสินนายกเนี่ย ส่งให้กับศาลรัฐธรรมนูญ พออ่านแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห งานนี่งอกอีกเพียบเลยนะครับ นายกเศรษฐาจ่ายงานให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ให้พิชิตชื่นบานเนี่ย ยันกับศาลรัฐธรรมนูญช่วยรับผิดชอบคดีถูกร้องถอดถอนเพราะว่าตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่เป็นไปตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญ ในหนังสือชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับ เนื้อหาพออ่านไปแล้วเนี่ยมันก็วกไปวนมาอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเอาอย่างนี้กันแล้วกัน สรุป สาระสำคัญได้ตามนี้นะครับ การดำเนินการในขั้นตอนต่างๆตั้งแต่ต้นจนจบ กล่าวคือตั้งแต่ขั้นตอนการเสนอชื่อ ขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติ และลักษณะต้องห้าม และขั้นตอนการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายร่างประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้ง ขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจะต้อง ดำเนินการในระยะเวลาจำกัด และมีชั้นความลับในการดำเนินการ เนื่องจากว่าขั้นตอนดำเนินการตั้งแต่การเสนอชื่อ การตรวจสอบคุณสมบัติ และการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายร่างประกาศพระบรมราชโองการแต่งตั้ง จะต้องดำเนินการในระยะเวลาที่จำกัดและมีขั้นความลับในการดำเนินการ ดังนั้นข้อมูลที่สำคัญที่สุดเนี่ยจึงต้องมาจากผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเอง ด้วยเหตุนี้แหละครับกรณีการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามความเป็นรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ ที่บัญญัติว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้า บัญญัติว่าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ปัจจุบันยังไม่มีหลักเกณฑ์หรือว่าแนวทางการตรวจสอบในกรณีดังกล่าวมาก่อน รวมทั้งยังไม่มีแนวทางการพิจารณาว่ามาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่ และมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บห้าเป็นกรณีที่จะต้องใช้บังคับแก่ผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไร ประกอบกับการพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญข้างต้น เป็นหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบ คำชี้แจงบอกว่าอย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่าคำชี้แจงท่อนนี้เนี่ย นายกเศรษฐาเหมือนจะจงใจ จงใจที่จะบอกว่าการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยเป็นหน้าที่ของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และ คุณสมบัติรัฐมนตรี ที่บอกว่าต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ย หนังสือชี้แจง เหมือนกับจะบอกว่ามันไม่เคยมีหลักเกณฑ์มาก่อนนะครับฉะนั้นเป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเป็นผู้วินิจฉัย มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันก็ไม่ถูกทั้งหมด เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ ในเมื่อผู้นำประเทศถ้าไม่มีมาตรฐานความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อยู่ในหัวสมองเลยเนี่ยนะครับ เออ มันก็คงเป็นเรื่องยากแหละครับที่ฝ่ายการเมืองจะไปสร้างมาตรฐานนี้เองได้แต่ก็เป็นเรื่องดีครับที่โยนให้ศาลรัฐธรรมนูญขออย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ เมื่อศาลวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยปฏิบัติให้เป็นที่ประจักษ์ตามนั้นด้วยกันแล้วกัน อ่ะไปดูหนังสือชี้แจงต่อนะครับ เมื่อสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ได้รับทราบรายชื่อผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีแล้ว สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ดำเนินการให้ผู้ได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี มาติดต่อขอรับแบบแสดงประวัติและแบบแสดงคุณสมบัติเพื่อไปดำเนินการกรอกและรับรองความถูกต้องของข้อมูล กรณีของพิชิตชื่นบาน เป็นบุคคลที่พรรคเพื่อไทยไว้วางใจจึงได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีในคราวนี้ ได้ส่งคืนแบบแสดงประวัติและแบบแสดงคุณสมบัติที่กรอกและรับรองข้อมูลตนเองแล้วแก่สำนักเลขาธิการ คณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก โดยได้กรอกและรับรองข้อมูลแบบแสดงประวัติและแบบแสดงคุณสมบัติของตนเองเอาไว้ดังนี้ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ข้าพเจ้าขอรับรองว่าเคยได้รับโทษจำโดยได้พ้นโทษมาแล้วเกินสิบปีนับถึงวันเลือกตั้ง พร้อมกับระบุหมายเหตุเพิ่มเติมด้วยว่าโทษจำคุกที่ได้รับไม่ใช่คำพิพากษาในคดีอาญา แต่เป็นคำสั่งศาลจึงไม่เป็นลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบและมาตราเก้าสิบแปดของรัฐธรรมนูญ หนังสือเนี่ยชี้แจงมาอย่างนี้แหละครับนี่แหละครับ เราจะเห็นได้ว่าพิชิตชื่นบานเนี่ยพยายามเหลือเกินนะครับที่จะสู้ว่าไม่ได้ติดคุกเพราะคำพิพากษาศาล ไม่ใช่เพราะคำพิพากษาแต่เป็นเพราะคำสั่งคนละความหมายกันนะครับคำพิพากษากับคำสั่ง ในมุมมองของพิชิตเนี่ยมองว่าคนละความหมายกัน หนังสือชี้แจงเนี่ยจึงต้องอธิบายต่อเพื่อเป็นการเชื่อมโยงว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ หนังสือบอกว่าอย่างนี้ครับ พฤติกรรมของพิชิตชื่นบานเรื่องคำสั่งศาลละเมิดอำนาจศาล เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานกว่าสิบห้าปีแล้ว และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีผลบังคับใช้ ดังนั้นการที่ผู้ร้องอ้างว่าการกระทำของพิชิตชื่นบานที่ต้องคำสั่งศาลฎีกาให้ลงโทษจำคุกฐานละเมิดอำนาจ และการถูกลบชื่อจากทะเบียนทนายความเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมที่เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง จึงมีลักษณะต้องห้ามความเป็นรัฐมนตรีโดยไม่ได้พิจารณาถึงพฤติกรรมและการกระทำอื่นๆของผู้ถูกร้องที่สองที่เกิดขึ้นตลอดช่วงระยะเวลา สิบห้า ปีมานี้เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาร่วมด้วย จึงเป็นการสร้างตรรกะตามอัตวิสัยจากความนึกคิดของผู้ร้องเองเพียงฝ่ายเดียว ชี้แจงมาอย่างนี้แหละครับหนังสือที่ว่านี้ ประกาศหอมบอกว่าแม่นานๆจะเห็นหนังสือชี้แจงจากคนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ในลักษณะนี้สักทีหนึ่งนะครับ นานๆจริงๆครับคือแยกไม่ออกเลยนะครับ ระหว่างคำว่าความซื่อสัตย์สุจริตกับคำว่าการทุจริตในอำนาจหน้าที่หรืออาชีพเนี่ยแยกไม่ออกเลยนะครับท่านนายก อ่ะ ไปดูต่อ ไปดูเรื่องการแก้ข้อกล่าวหา ประเด็นการตกอยู่ใต้ผู้มีอิทธิพลภายนอก เศรษฐาทวีสินในฐานะนายกรัฐมนตรีชี้แจงเอาไว้อย่างนี้ครับ เศรษฐาบอกว่าข้อกล่าวอ้างของผู้ร้องทำนองว่าการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีเป็นกรณีที่นายกอยู่ภายใต้อิทธิพลภายนอกเอื้อประโยชน์ให้แก่พิชิตชื่นบานและนายทักษิณชินวัตร เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลครับและเป็นเพียงการคาดการไปเองด้วยอคติของผู้ร้องเท่านั้น นี่เป็นคำชี้แจงนะครับ เป็นคำชี้แจง ที่เขียนโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียืนยันว่าเป็นการกระทำไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและคำนึงถึงประโยชน์ในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นสำคัญ ไม่ได้รู้เห็นหรือว่ายินยอมให้บุคคลใดใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเลยไม่มีเลย ประเด็นนี้แหละครับพิสูจน์โดยข้อกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะลำบาก แต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยชาวบ้านเขาก็รู้กันทั่วนั่นแหละครับว่าระหว่างนายกเศรษฐากับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยใครใหญ่กว่ากันเขารู้กันหมดแล้วครับ เขารู้ว่าใครเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริง เขารู้ครับ เอาละครับสรุปได้ว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่มีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ย นายกเศรษฐาบอกว่าเป็นหน้าที่ที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องวินิจฉัยและสร้างบรรทัดฐานนะครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ยก็คงต้องย้อนกลับไปดูคำสั่งศาลคดีละเมิดอำนาจศาลจากกรณีถุงขนมสองล้านบาท คำสั่งศาลมีดังต่อไปนี้ครับคร่าวๆนะครับคือผู้ถูกกล่าวหาประกอบอาชีพทนายความ และเป็นที่ปรึกษากฎหมาย ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยย่อมตระหนักดีว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่สถาบันศาลยุติธรรมและจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อถือและความศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ ของบุคลากรในอำนาจตุลาการ จึงเห็นสมควรลงโทษในสถานหนักเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไป ให้ลงโทษจำคุกผู้ถูกกล่าวหาเป็นเวลาหกเดือน ส่วนความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หรือความผิดอื่นต่อเจ้าหน้าที่พนักงานนั้น ให้ผู้กล่าวหาไปดำเนินการตามกฎหมายแก่ผู้ถูกกล่าวหาและผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป คำสั่งศาลว่าอย่างนี้แหละครับ ต้องเรียกว่าเป็นงานยาก สำหรับศาลรัฐธรรมนูญ เพราะถ้าหากว่ามีคำวินิจฉัยว่าพิชิตชื่นบานไม่ขัดคุณสมบัติกรณีมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ถ้าออกแนวนี้นะครับ แล้วจะอธิบายคำสั่งศาลนี้ได้ยังไงครับ ส่วนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยปัดทุกอย่างให้พ้นตัวไปทั้งหมดทั้งๆที่นายกรัฐมนตรีจะต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าใครทั้งสิ้นในแผ่นดินนี้นะครับ ความรับผิดชอบที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการเป็นผู้รับสนอง พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีนี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุดและทำได้เพียงคนเดียวเท่านั้นในประเทศนี้คือนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และอย่างเงี้ย จะรอดเหรอครับ